สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ก็จะมาตอบคำถามของน้องๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคำถามที่น้องๆถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งนะคะ ส่วนมากน้องๆจะถามว่าเอ่อมีตำแหน่งอะไรบ้าง มีวุฒินั้นวุฒินี้สามารถสอบตำแหน่งไหนได้อะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้พี่อุ้ยก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ตำแหน่งหรือว่าสายงานนะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นของส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ เรามาดูกันว่าในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยอ่ะมี เป็นสายงานดีกว่าเนาะมีสายงานอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าจะให้พูดเจาะจงไปตำแหน่งมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าตำแหน่งมันค่อนข้างจะหลากหลาย มันอาจจะไม่ครอบคลุมเนาะอันนี้พี่ก็เลยจะยกเป็นสายงานให้เราฟังดีกว่าว่า สายงานหลักๆของกองบัญชาการกองทัพไทยอ่ะมีสายงานอะไรบ้างแล้ว เราสามารถที่จะสอบตำแหน่งไหนได้บ้างจากวุฒิที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับสายงานแรกนะคะก็คือสารวัตรทหาร หรือหลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับคำว่าสห นั่นเองนะคะ ก็คือสายงานสารวัตรทหารหรือว่าสห ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ถ้า ถ้าน้องๆเคยผ่านแถวพวกค่ายทหารพวกอะไรอ่ะ จะเห็นทหารที่ยืนเวรยามอยู่ ที่จะพกปืนพกกระบองพกอะไรอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสหนะคะ สหจะรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะ ต่อไปเรามาดูสายงานที่สองนะคะ สายงานที่สองก็คือตรวจสอบภายใน เอ่อ ตรวจสอบภายในเหรอ ก็ตามชื่อเลยค่ะ เป็นการตรวจสอบ ตรวจสอบกิจการภายในของหน่วยงานอะไรประมาณนี้เนาะคะ ส่วนสายงานที่สามก็คือพระธรรมนูญ สายงานพระธรรมนูญทำงานเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับด้านกฎหมาย กฎหมายต่างๆ การขึ้นศาลทหารอะไรต่างๆนะคะ ก็ ก็จะมีสายงานพระธรรมนูญสำหรับใครที่จบกฎหมายจบนิติรัฐศาสตร์ จะไปสายงานนี้นะคะ ต่อไปคือสายงานดุริยางค์นะคะ ก็ตามชื่อเลยก็เกี่ยวกับดนตรี สำหรับสายงานดุริยางค์เนี่ย คนที่จะสมัครจะต้องมีความสามารถด้านดนตรีนะคะ เขาก็จะกำหนดว่าจะ เป็นดนตรีประเภทไหนประเภทไหนได้บ้างเนาะ ต่อไปสายงานต่อไปคือช่างโยธาค่ะ ช่างโยธาก็ตามชื่อเลยเนาะ ก็คือ เป็นช่างก็จะ แบ่งเป็น ช่างช่างโยธาที่ออกแบบตึกออกแบบอะไร แล้วก็จะมีเป็นช่างพัฒนาอย่างเงี้ย ก็คือซ่อมต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับสายงานต่อไปนะคะ ก็คือความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ก็ตามชื่อเลย ทำงานเกี่ยวกับไซเบอร์นะคะ ก็สำหรับหน่วยงานนี้ส่วนมากจะเปิดรับเองด้วยนะ ทุกคนส่วนมากจะไม่ได้ หลายๆปีที่ผ่านมาศูนย์ไซเบอร์ ส่วนมากจะเปิดรับเองแต่ว่าที่จะรับเยอะๆก็คือพนักงานราชการนะคะก็จะทำงานเกี่ยวกับไซเบอร์คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อไปสายงานต่อไปเป็นสายงานกำลังพลก็จะมีแบ่งออกเป็นกำลังพลสวัสดิการ ตรวจการปฏิบัติราชการต่างๆนะคะ สายงานกำลังพลทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ ก็พวกสิทธิกำลังพลต่างๆอะค่ะทุกคนถ้าถ้าจะเปรียบกับบริษัทก็คือสายงานนี้ก็เหมือน เอช อาร์ ใช่ก็เหมือน เอช อาร์ รับคน ปรับลดปลดย้ายต่างๆสายงานนี้ก็จะเป็นคนทำนะคะส่วนมากสายงานกำลังพลน่ะจะรับ จะรับเป็นตำแหน่งสารบัญหรือว่าคนที่สอบสารบัญน่ะส่วนมากจะมาทำงานตรงสายงานกำลังพลเนาะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นสายการข่าวค่ะก็ตามชื่อเลยก็ทำงานเกี่ยวกับการข่าวนะคะ สายงานการข่าวเนี่ยจะต้อง เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะแต่ว่าเขาจะมีเปิดรับหลายภาษา เขาก็จะเปิดเองด้วยนะสายงานการข่าวส่วนมากจะเปิดเองจะต้องมีความสามารถด้านภาษาต่างๆตามที่เขากำหนดด้วยเนาะ ต่อไปเป็นสายยุทธการอันนี้สำหรับคนที่ชอบฝึกชอบบู๊นะคะสายยุทธการจะทำเกี่ยวกับการฝึกต่างๆจะจัดการฝึกไม่ว่าจะเป็นการฝึก ทหารทหารใหม่ หรือว่าฝึกพลทหารต่างๆนะคะจะเป็นสายยุทธการจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบเนาะ สำหรับสายงานต่อไปนะคะก็คือสายงานส่งกำลังบำรุงค่ะสำหรับส่งกำลังบำรุงเนาะก็ ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะ พวกพวกเบิกของต่างๆพวก ถ้าถ้าจะเปรียบให้เข้าใจก็คือสมมุติถ้ามีการรบอย่างเงี้ย ถ้ามีการรบ หน่วยที่ส่งเสบียงอ่ะจะคือส่วนส่งกำลังบำรุงนะคะ สำหรับสายงานต่อไปนะคะก็คือกิจการพลเรือนนะคะเราอาจจะ เคยเห็นตามทีวีอะไรต่างๆพวกงานสงเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของสายงานกิจการพลเรือนนะคะ สายงานต่อไปคือสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศก็ตามชื่อเลยนี่ก็ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็น เขียนโปรแกรมหมอ ก็จะมีหลายอย่างเขียนโปรแกรมกราฟิกต่างๆจะรวมอยู่สายนี้นะคะ ต่อไปเป็นสายงานปลัดบัญชีและงบประมาณก็ ดูแลเรื่องกับงบประมาณ งบประมาณต่างๆเกี่ยวกับบัญชีต่างๆสายงานนี้ส่วนมากจะรับผู้หญิงเยอะนะคะจะเป็นรับเกี่ยวกับการเงินการบัญชีต่างๆส่วนมากจะรับเป็นผู้หญิงเนาะ สำหรับสายงานต่อไปเป็นสายงานเกษตรกรรมและการสัตว์อันเนี้ยส่วนมากอ่ะจะอยู่ที่ต่างจังหวัดจะเป็นเป็นหน่วยที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือ เอ่อ เราจะไป ทำเกี่ยวกับเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ต่างๆ หรือว่าการช่วยชุมชนนะคะ จะเป็นสายงานเกษตรเนาะสำหรับใครที่จบเกษตรก็ก็รอสอบตำแหน่งนี้ได้นะ โอเคสำหรับสายงานต่อไปนะคะ เป็นสายงานสารบรรณอันนี้เป็นสายงานที่รับผู้หญิงเยอะจะบอกว่าเยอะที่สุดไหมก็ก็แทบจะที่สุดเนาะถ้า เทียบเทียบกันก็ ใกล้ๆเคียงกับสายการเงินเนาะสายเนี้ยจะรับผู้หญิงเยอะทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ทำงานธุรการต่างๆนะคะลงรับหนังสือส่งหนังสือตอบหนังสือ ประสานงานต่างๆจะเป็นในส่วนของสายสารบรรณเนาะต่อไปเป็นสายการเงินก็ตามชื่อเลยค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับการเงินต่างๆสำหรับสายต่อไปคือสายแผนที่ค่ะแผนที่คืออะไรก็คือ จริงๆอ่ะแผนที่เนี่ยเขาจะมีเป็นโรงเรียนแผนที่ของเขาอยู่แล้วนะคะเขาจะผลิตนักเรียนเองอยู่แล้วก็ทำเกี่ยวกับ เขียนแผนที่ปรับแผนที่มีการสำรวจ สำรวจแผนที่เรื่อยๆสำหรับสายแผนที่เนี่ยจะรวมถึงสาย นักบินด้วยนะคะสายการบินแล้วก็เป็นช่างอากาศด้วยคือจะรวมอยู่ในสายงานแผนที่เนาะ ต่อไปคือสายขนส่งก็ตามชื่อเลยก็คือขนส่งนะคะ สำหรับใครที่ชอบขับรถก็มาสอบสายขนส่งได้นะสำหรับสายงานต่อไปนะคะเป็นสายงานแพทย์นะคะก็ตามชื่อเลยก็เป็นแพทย์ส่วนมากจะรับ เอ่อรับจากบุคคลภายนอกนี่แหละแต่ว่าต้องต้องจบแพทย์จริงๆเนาะก็คือจบไปก็เป็นแพทย์ทหารนี่แหละหรือว่าจะจบจากโรงเรียนหลักย้ายมาจากหน่วยหน่วยงานอื่นตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะส่วนสายงานสุดท้ายก็คือสายงานการศึกษาก็จะมีเป็นอาจารย์คือ ทางเหล่าทัพเขาก็จะมีการเปิดสอนหรือว่า เปิดหลักสูตรต่างๆให้กับกำลังพลให้เข้าไปรับการศึกษาอะไรเงี้ยก็จะมี มีสายงานการศึกษาตรงนี้เนาะก็จะจัด จัดหลักสูตรต่างๆเพื่อให้เราไปเรียนแล้วก็จัด จัดครูก็จะรับครูตามสายงานต่างๆมาเพื่อให้ กำลังพลมีความรู้ความสามารถอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสายงานหลักๆของกองบัญชาการกองทัพไทยที่พี่อุ้ยนำมาเล่าให้ฟังวันนี้ คือ ถ้าดูจากเนื้องานแล้วเราลอง เราลองวิเคราะห์ดูเนาะว่า ถ้าเรามีวุฒิ มีวุฒิของเราอยู่อย่างมีวุฒิคอมพิวเตอร์อะเราจะไปสายงานไหนหรือว่าเรามีวุฒิวุฒิกฎหมายจะไปสายงานไหนมี วุฒิการเงินวุฒิอะไรอีกอะ วุฒิการเงินวุฒิเกษตรอย่างเงี้ยเราจะสมัครสายงานไหนนี้เนาะน่าจะพอ พอมองภาพออก ถ้าจะให้พี่อุ้ยตอบตำแหน่งอะ คือ อย่างสมมุติของพี่อุ้ยอะตำแหน่งเสมียนประจำกองตึ๊ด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 อ่ะเพื่อนพูดก็อ่าเสมียนประจำกองนู้นเจ้าหน้าที่การเงินอะไรต่างๆคือ คือมันจะกว้างนะมันจะยิบย่อยพี่อุ้ยคิดพี่อุ้ยเกรงว่าเราอะจะมองไม่เห็นภาพ พี่อุ้ยก็เลยจะมาเป็นพูดเป็นคร่าวๆอย่างนี้ให้เราฟังเนาะก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะอยากให้พี่อุ้ยตอบคำถามหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรมาฝากก็ เม้นไว้ที่ใต้คลิปเลยนะพี่อุ้ยจะรีบไปหาคำตอบมาให้เลยนะคะวันนี้พี่อุ้ยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย